โอเค ลุกนี้แหละอ้าว เรียกแท็กซี่ไหมครับ
ครับผม
ได้เรียกแท็กซี่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อขอโทษครับลูกค้า
ครับผม
ต้องหาลูกค้าก่อนครับ เอาลูกค้าประจำก่อนแล้วก็ เราก็ลงโซเชียลทีหลัง หางานครับด้วยเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าอยากจ้างเรา ไปหักอะไรกลางป่าเขาไปเตะไม้เหรอ อุ้ยนี่ไง นี่ไง เหมือนเราจะแต่งตัวเป็น อันนี้เกินไปครับ เฮ้ยแต่เขาไม่เห็นหรอกชุดบนก็เหมือนละ ทำไมเขาไปทางยากจัง อ๋อ โอเคไม่ไกลมาก ไม่ใช่ตรงนี้อะไหนเอ่ยนี่เหรอ ไหนอะ อุ้ย
ไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตามเมื่อกลับเป็นตัวเธอเงหวาดกลัววันเกรงครวญครำไป
หืม
ช่วยด้วย
ชั่วชีวิตเวรกรรม
อ้าว
อังกอร์
ช่วยด้วยมีอังกอร์ด้วยค่ะฟอน
อังกอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะมีอังกอร์ด้วยนะ
คือ สัตว์ชนิดใดเหรอครับ
มันหน้าตาเหมือนเสือเลยค่ะแต่ว่ามันมีปีกด้วยนะอันนี้ดูผ่านๆอ่ะ
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เหมือนอะไรนะครับ
มันมีปีกด้วยมัน
เปรี้ยงปร้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่
หน้าเหมือนเสือนะคะแต่ว่ามันมีสองขาน่ะ
พายุหมุนฝุ่นตลบกลบแผ่นดินทันที
หึ
มนุษย์สัตว์ตื่นตระหนกหนีกระจัดกระจาย
เป็นยังไงเหรอครับ
กระเพกนิดนึงนะคะ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอ
คือเจ็บขาน่ะตกมาจากบนเขาน่ะ
อ่า
ได้ ใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตาม
โดนตรงไหนครับ
เมื่อกลับเป็นตัวเธอเองหวาดกลัววันเกรง
ตรงนู้นนะคะ
เดี๋ยว
ครวญคร
ตรงนู้น
ไปขับ
ำไปชั่ว
น่ะ
เจ็บขาไปโรงพยาบาลก่อนหรือว่าจะไปที่ไหนก่อนดีครับ
ชีวิตเวรกรรม อังกอร์ไม่มีสิ่งใด
ไปโรงพยาบาลก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวต้องไปฉีดกันบาดทะยักกับการพิษสุนัขบ้า
ต้านทานสะกดวิญญาณร้ายได
ครับครับครับแต่ผม้
น่ะ
ได้รีบพาไปครับ
ด้วยฤทธิเดชมันมากมายมหาศาลนอก
เออไม่เก็บลำโพงไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้อันนี้กลัวมากเลยนะ
กลัวใครครับ
อังกอร์นะคะ
อังกอร์ ครับ อังกอร์
ฝนไม่รู้จักอังกอร์หรอคะ
เออ ไม่ไม่ครับไม่ไม่ เสือเดินสี่ขาไม่ใช่เหรอครับ
ไม่รู้นะคะอันนี้มองไม่ชัดอ่ะเมื่อกี้มันมึนๆอ่ะแต่มันเหมือนมีปีกด้วยน่ะ
แล้วทำไมมาถึงมาอยู่ตรงนั้นล่ะครับ
อันนี้จำอะไรไม่ได้เลยค่ะอยู่อีกทีอันนี้ก็อยู่ตรงนั้นแล้วหรือจริงๆแล้ว อังกอร์หิ้วอันนี้มาน่ะ
อืม อังกอร์หิ้วมา เมื่อกี้เราถึงไหนแล้วนะครับ อังกอร์อุ้มมาใช่ไหมครับ อังกอร์
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวแจ้งแพทย์ให้ครับ อังกอร์กัด ใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจเลยค่ะว่าเขากัดหรือข่วนอ่ะ ปกติเคยเห็นแต่หมามีเล่าตอนเด็กๆเพิ่งจะรู้ว่ามีจริงๆด้วยอะค่ะ
อืมไม่เคยเจอเลยครับ
อยากเจอเลยค่ะฝันน่ากลัวมากเลยนะ
น่ากลัวขนาดไหนครับ
น่ากลัวมากเลยค่ะ
ถึงแล้วครับอันนี้
ปอดช่วยบอกพี่หมาให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ คุณหมอครับ
ครับว่าไงครับถอดหน้ากากด้วยครับ
คือ เขาเป็นอะไรไม่รู้ครับตรงนู้นไปดูได้ได้ครับได้ครับ
ถอดหน้ากากด้วยครับ
นู่นนะครับเขาต้องการแพทย์อะครับเขานอนอยู่ตรงนู้นนะ
พี่หมาหนูโดนอังกอร์กัด ช่วยด้วย
อีก อีกหน่อยนึงใกล้ถึงหมอแล้วอีกหน่อยนึงสู้ๆ
พี่หมาช่วยด้วยอังกอร์กัดหนู
หน่อยนึงใกล้ถึงแล้ว
พี่หมอช่วยด้วย พี่หมอช่วยด้วย
หมอเตือนแล้วนะใส่หน้ากาก
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
พี่หมอเอ้า พี่หมอ
หรอครับดีไหมครับ
ฉีดยาให้หนูหน่อย
เออถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
โดนนิ้วนั่นแหละ
ถ้าอีกรอบนึงหมอปรับจริงแล้วนะ
ปรับดิปรับสิ ปรับเลยขึ้นรถปรับยังไงขึ้นรถทำไม ขึ้นรถปรับยังไงทำไม อ้าว เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้ ฟอร์ดใส่แว่นด้วยเหรอ
ใช่ครับใส่
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ
เห็นด้วยเหรอครับเมื่อกี้
เห็นเต็มสองตาเลยครับ
อ๋อสายตาสั้นครับ
อ่า แล้วทำไมต้องใส่หน้ากากไว้ตลอดเหรอคะ
อ๋อทำงาน กรอกใบสมัครไปแบบนี้ครับ
อะไรนะคะ
กรอกใบสมัครขับรถไปแบบนี้ครับ
ต้องใส่อะเหรอ
ก็ ใช่ครับบุคลิกอะไรเงี้ยถ้าไม่ตรงเขาก็ไม่ให้ทำงานครับ
อ่า
วันนั้น ถามให้แล้วนะครับ
ถามอะไรเหรอคะ
ที่ถามในแชทไปครับวันนั้น
ถามอะไรเหรอคะจำไม่ได้แล้วนะ
อ้าว ไม่เป็นไรครับ
เรื่องคนชื่อน้ำมัวเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ฟอร์ดได้คำตอบมาว่าอะไรเหรอคะ
อ๋อผมโดนไล่ออกแกงครับ ผมก็เลยไม่ได้คำตอบวันนั้น ขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อโอเคครับ ผมบอกแค่นี้แหละครับ
แล้วทำไมถึงออกแก๊งเหรอคะ
ใครเหรอครับ ผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโดนไล่ครับโดนไล่ออกครับ แล้วทำไมถึงไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมแก๊งเหรอครับ
อื
ทำไมไม่ใส่ชุดแก๊งอะไรเออ
ม
ถามได้ไหมครับวันนี้
อันนี้ก็ออกจากแก๊งแล้วเหมือนกันค่ะ
อ้าว
ฟอร์ดชอบเล่นหมากรุกไหมคะ
หมากรุกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
หมากรุก อืมยังไม่เคยเล่นเลยครับเล่นแต่ อันที่คล้ายๆกันนะครับที่ใช้เลขอันกลมๆอะ
อันนี้ก็ชอบเล่นหมากล้อมค่ะ
หมากร้อนหมากร้อน
หมากล้อมค่ะ
คือ หมากล้อม
ที่เป็นลูกกลมๆสีขาวกับสีดำใช่ไหมล่ะคะ
อืมหมากฮอตนะครับที่เขาเรียกว่าหมากฮอต ที่แบบ หมากฮอตนะครับ
อ๋อ ฟอร์ดชอบเล่นหมากฮอต
ใช่ครับ
อันนี้ชอบหมากล้อมค่ะ
แอร์ร้อนเหรอครับหรือว่าหมากอะไรนะครับ หมากล้อม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้ขอโทษครับขอโทษ
หรือเรียกว่าโกะอะค่ะ
โก
วิธีการเล่นของมันก็คือ ใครที่ได้พื้นที่มากที่สุดคนนั้นจะเป็นคนชนะอะค่ะ
อืม เล่นยังไงนะครับ ถ้าจะเล่น
ถ้าจะเล่นเหรอคะ
ตั้งแต่แรก ใช่ครับใช่ใช่
ก็จะแบ่งออกเป็นสีขาวกับสีดำ
อันนี้คือจ้างผมขับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับวันนี้
อะไรนะคะ
จ้างขับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับไม่ต้องหยุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ขับได้เรื่อยๆเลยเหรอ
โอเคครับขอโทษที่ครับที่ขัดครับ
วิธีการเล่นหมากล้อมก็คือ จะมีหมากสีขาวกับสีดำ ใครได้สีดำคนนั้นก็จะได้เริ่มก่อน
อืม เพราะอะไรเหรอครับ ทำไมถึงสีดำต้องได้เริ่มก่อน
มันก็เป็นวิธีการเล่นนะคะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าอยากจะตกลงกับฝ่ายตรงข้ามว่าสีขาวเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ก็ได้เหมือนกันครับ
อืมแล้วขั้นตอนต่อไปทำไงต่อครับ
ไม่อยากลองถามหรอคะ ว่าทำไมถึงสีขาวก็สามารถเริ่มก่อนได้
อืมก็สงสัยแต่ว่าถามไปเยอะกลัวกลัวรำคาญครับก็เลยอันนี้ดีกว่า แต่อยากรู้ครับ
งั้นอันนี้จะบอกให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่จริงๆสีขาวสามารถเริ่มก่อนได้ เพราะว่าจริงๆแล้วล่ะ กฎบางอย่างก็สามารถเกิดจากการตกลง จาก ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายได้เหมือนกันนะคะ
หึ
ส่วนวิธีการเล่นแล้วก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะ บางคนก็ เริ่มจากการ วางหมากให้ถูกกินก่อน
อือฮึครับ
แล้วค่อยล้อม จากข้างนอก
อืม
ทำให้ฝ่ายตรงข้ามคิดว่า ได้กินไปเยอะแล้วล่ะค่ะ
อืม ก็ดูน่าสนุกดีนะครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็น หมากที่ ต้องมองภาพรวม เยอะๆนะคะ
อืมเกมวิธีการเล่นมี อีกไหมครับหรือว่าหมดที่ตรงนี้เลย
จริงๆมีทริคอีกเยอะค่ะ ต้องลองเล่นดูนะคะ
ลองเล่น เล่นไม่เคยเล่นน่าจะไม่เล่นไม่เป็นนะครับ ก็ ว่างๆสอนเออไม่ไม่ไม่ผมขอโทษครับผมแค่ขับรถ
ไว้ว่างๆถ้าสอนมีเวลา เดี๋ยวอันนี้สอนให้ก็ได้ค่ะ
จะดีเหรอครับ
ทำไมจะไม่ดีล่ะคะ
เป็นคนชอบเล่นเกมเหรอครับ
เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ เป็นคน
หมายถึงว่าเกมบอร์ด พวกนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ต่อให้จะเป็นเกมอะค่ะ แต่ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราสามารถเรียนรู้จากสิ่งสิ่งนั้นได้ตลอดค่ะ
อืม
อันนี้ก็เลยอยากจะแชร์สิ่งที่อันนี้เรียนรู้มา ให้กับคนอื่นๆ จะได้เป็นการช่วยเหลือกันไงคะ
อืม ก็ ก็ดีนะครับ แล้วทำไมถึงออก มาเหรอครับแก๊ง ได้บอกหรือยัง
จริงๆมันเป็นเรื่องในแก๊งอะค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าพูดแบบภาพรวมก็คือ
คือไงครับ คือ อะไรเหรอครับ อ่าไม่เป็นไรดีกว่าครับ
คืออันนี้ อยากทำให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
หึ ไม่เข้าใจครับ
อืม จะอธิบายแบบนี้แล้วกันครับ บอกว่าโลกใบนี้สวยงามเพราะอะไร รู้ไหมคะ
อืมไม่รู้ครับ
โลกใบนี้สวยงามเพราะว่า ทุกคน เปรียบเสมือนดอกไม้ ที่แตกต่างกัน หลากสีสัน พอมาอยู่ด้วยกัน ก็สวยงามคนละแบบ
อืม
ใช่ค่ะ บางสิ่งบางอย่างอันนี้ไม่อยากถูกเปลี่ยนแปลงให้ไปเป็นดอกไม้ที่เหมือนใคร อันนี้อยากเป็นตัวของตัวเองค่ะ อันนี้ไม่อยากทำร้ายใคร โดยเฉพาะคนที่อันนี้แคร์และเป็นห่วงอ่ะ
อืม แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับได้เข้าไปอยู่นานไหมครับ
น่าจะเดือนกว่าๆค่ะ
ความรู้สึกที่เข้าไปตั้งแต่แรก จนวันสุดท้ายที่ออก แตกต่างกันมากไหมครับ
ถ้าจะพูดตรงๆแล้วก็ วันแรกที่หนูเข้าไปอ่ะหนูอ่ะ ไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ แก๊งเยอะขนาดนั้นครับ อันนี้เข้าไปเพราะว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญหมดเลยเนาะ อันนี้แค่อยาก
บังเอิญ
อันนี้ ก็คือตอนแรกใช่ไหม อันนี้เนาะเคยเจอพี่โปโลประมาณครั้งสองครั้งค่ะแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาคือพี่โปโลเนาะ เขามาเดินเล่นแล้วก็เหมือนแนว แซวแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่หนูก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะ แล้วพอมีอยู่วันหนึ่งใช่ไหมหนูเห็นเขาประกาศโพสต์ใครไม่รู้ประกาศโพสต์ว่ารับสมัครน่ะ แล้วอันนี้ก็เลยลองถามคุณลุงว่าคุณลุงแก๊งนี้ปกติอันนี้จะดูในทวิตอยู่แล้วอะค่ะว่าแก๊งไหนแบบประกาศรับสมัครบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็คอยถามคุณลุงอ่ะ
อืม ครับ
แล้วอันนี้ก็เลยถามคุณลุงว่าคุณลุงรู้จักแก๊งนี้ไหมอันนี้เดี๋ยวอันนี้จะไปลอง test ดูเห็นเขาประกาศรับสมัครเนาะ คุณลุงก็บอกไปเลยแก๊งนี้เขาแบบพี่ๆเขาน่าจะเก่งกันเยอะนะ อะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็เลยไป test นะคะแต่มารู้ว่าเขาไม่เคยรับผู้หญิงเลยเนาะ ใช่ แล้วพอไป test อ่ะก็มี
อ้าวแล้วคุณได้เข้า คนแรกเป็นคนแรกเหรอครับ
ใช่ครับ
อุ้ย เก่งจัง
ไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ว่าเรียกว่าหนูพยายามมากกว่านะ เอาเป็นว่าหนูมีพี่โปเป็นไอดอลในวันที่ test นะคะ หนูรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่เขา เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นอ่ะ
อืม
ก็เลยอยากเก่งแบบพี่โปแล้วก็คนอื่นๆแต่ว่า พออยู่ไปเนาะ
ครับ
เหมือนหนูไปเกณฑ์ทหารเลยเนาะ
อ้าว ยังไงครับ
พี่เขาอยากให้หนูเป็นทหารแต่ว่าหนูอยากเป็นดอกทานตะวันนะคะ
แล้วเราไม่ลองขอเขาดูเหรอครับ
ก็เขาจะให้หนูเป็นทหารน่ะ
ทำไมไม่ลองบอกเขาดูอะ
แต่หนูไม่อยากมีกล้ามอ่ะ
ทำไมไม่ลองบอกเขาดูเหรอครับ
มันไม่สวย คุยแล้วค่ะ แต่เขาก็บอกว่าเป็นกฎแก๊งน่ะ
กฎแก๊งห้ามเป็นดอกทานตะวันเนี่ยนะครับ
ใช่เขาจะบอกเขาจะให้หนูแทงอย่างเดียวเลยค่ะ
อุ้ยโอ้ยขอโทษครับ แทแทง
เอะอะก็แทงเนอะเอะอะก็แทง
โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าให้แทงนั่นพี่โปจะไปแข่งสนุกเกอร์โอลิมปิกหรือไงก็ไม่รู้เนาะ
ร้านซ่อมรถเต็มครับเดี๋ยวไปอีกร้านหนึงครับ
ถ้าเป็นฟอร์ดฟอร์ดจะทำยังไงหรอคะ
หมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับ
ถ้าฟอร์ดเป็นอันนี่น่ะโดนสั่งให้แทงอยู่แล้วหรอ
อ๋อนี่คือสาเหตุที่ออกเหรอครับ
ก็อันนี้ไม่ชอบแทงคนอื่นเนาะอันนี้แค่อยากทำให้ทุกคนมีความสุขเนาะ
อืม ก็ดูโอเคดีไม่ใช่เหรอครับการที่ทำให้คนอื่นมีความสุขไม่ดีเหรอครับ
ใช่ไหมน่ะบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องแทงกันก็ได้
ใช่ไหมครับผมก็คิดว่าแบบนั้นเหมือนกันโดยปกติคนเราก็ ถือมีดตลอดเวลาไหมครับไม่นะ ใช่ไหมเราก็
ใช่ค่ะ แล้ว ปกติฟอร์ดจะถือมีดตอนไหนว่างเหรอคะ
อ๋อเล่นเล่นไม่เป็นครับ
อ่า
ขับรถให้เขาอย่างเดียวครับ
อ่า ชอบขับรถเหรอคะ
นะครับทำงานครับทำงาน